สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ ทุกคนเหมือนเดิม ก็เจอกันอีกแล้ว กับค่ายเกมสุดน่ารักของเราเนาะ ค่ายเกม เออ โอเค ค่ายเกมของเราก็คือค่ายเกมหลักล้านนะฮะ ปุ่ม ปุ่ม ทำไม ทำไมปุ่มมัน เออ เมื่อกี้เห็นไหม ปุ่มเกมมันซ้อนกันอะ นี่ นี่คือเกมหมื่นหนึ่งนะ อาจจะไม่เชื่อแต่ แต่เป็นเกมหมื่นหนึ่ง อย่างนี้คือลดราคาฟรี เลยมาเล่น ไม่งั้นคือแบบไม่มีปัญญานะ โอ้ เกมหมื่นหนึ่งจริงปะเนี่ย ปุ่มแม่งไปหมดเลยอะ โอเค แนวเกมก็เป็นการกระโดด อ่า ตอนที่ อืม ตายไวมาก โอเค ถึงบ้าน เก็บ อะไรวะน่ะ ตัวอะไรโผล่มาก็ไม่รู้ ถือว่าแบบ แมปในฉากอะค่อนข้างโอเคเลย ตายไหม ตาย ถ้าติดฉากก็ตายเหมือนกัน โอเค จริงถือว่าทำได้ดีนะ อ๋อ นี่คือโล่ อืม เฮ้ย นึกว่าจะโดน เอาจริงป่ะผมไม่เห็นว่าอันไหนเป็นพื้น อันไหนเป็นอะไรเลย โอ้ ตาย แล้วคือโล่เราหมดแล้วด้วย โอ้โห ผมนึกว่าตอนแรกผมนึกว่ามันเก็บไม้ ได้ไม้ก็โดนเหรอเนี่ย อืม สไลด์ร่วนได้ด้วย เห็นเราก็ไม่ได้ดูเลย มีไฟอ่ะ <sighs> ท้อ เอ้า ไม่มีอะไรโผล่มาเลย อืม กินปลาเนาะ แพนกวินของเราก็ตามหาปลานะฮะ โอ้โห ไหลลงเรื่อยๆ ต้องระวัง อือหือ โอเค อือหือ เกือบแล้วเมื่อกี้ ต้องระวังดีๆนะฮะ นี่ เออ ตีดี เกือบ เฮ้ย ผ่านผ่านด่านปะเนี่ย โอ้ เมื่อกี้จะให้หลบยังไง โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนด่านมัน เพราะมันมี มีหมีด้วย ไหนหมี อือหือ รอบนี้โผล่ไวจัด เฮ้ย โอเค ลองเปลี่ยนด่านมัน เป็น ก็ผมจะกด เอ่อ อะไร ตายอะไร คืออะไร คือ คือ คืออะไร ผม ผม ผมตายได้ไง นะ แล้วเกมก็ค้างไปเลย โอเค เข้าออกใหม่แล้วกัน เกมหมื่นหนึ่งครับ เยี่ยมจริง โอเค ด่านสอง เออว่าอันนี้คือแมปที่เรา ที่เราเล่นด่านตอนแรกแล้วมันผ่านเข้ามาปะ เออ ที่มันเข้าถ้ำอ่ะ ไม่แน่นะ เฮ้ย ไอหมีตัวนี้มันตัวใหญ่มาก เฮ้ย โอ้โห โดนอีกแล้ว ใจเย็นครับ เราใจร้อนนะเพื่อน ตอนนี้คือเรายังไม่ไปไหนไกลเลย อืม เราจะเน้นเอาตัวรอดเนาะ ทำไมบ้านเยอะจัง อือตายแล้ว เราจะใจเย็น เน้นเอาตัวรอด อื้อหือ ขึ้นไม่ได้อีก <laughs> เงียบ เริ่มเงียบแล้ว เริ่มเงียบแล้ว เริ่มเครียด โอ้โห เราลงมาข้างล่างมันเล่นไม่ได้เลย ถ้ามีทางเลือกขึ้นข้างบนเราจะขึ้นแต่ข้างบนแล้ว ต่อไป อุ้ย โอ้โห เล็ง อืม อืม แบบนี้ค่อนข้างง่ายอยู่ เออ ขึ้นข้างบนครับ กลัวพลาด อืม ตึ๊บ นี่เดวัด อ้าว ไม่โดด อุ้ย เฮ้ย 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 โอ้โห ไปลอยกลางอากาศเฉย เฮ้ย โอ้โห รอดมาได้ไงวะเนี่ย ขึ้นไม่ได้ เปลี่ยนด่าน เปลี่ยนด่าน นี่ ทะเลทรายมันดีกว่า อ่า บางทีเราอาจจะอยาก แพนกวินตัวน้อยของเราเนาะ อาจจะอยากมาเล่น ชายหาดมัน มันมี มี มีขาวได้ไง โอ้ นี่คือโคลนเหรอ <laughs> เป็นโคลนเฉย มอนก็เป็นตัวเดิมเนาะ แค่เปลี่ยนฉากกันเดียว อุ้ย โอ้โห เกือบ เฮ้ย มีแมวน้ำโผล่มาด้วย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห มันโดดไม่ขึ้น คุณจะให้ผมทำไง ผมพยายามแล้ว ผมโดดได้แค่นั้นแหละ เฮ้ย ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ อย่าใจร้อน เอ่อ โอ้ย ลืมดู แม่ง ตอไม้แม่ง กลืนไปกับนี่เลย อะ เห็นปะ ไอ้พื้นข้างล่างน่ะ คือเราเห็นแบบ นิดเดียวเองครับ มันแบบนิดเดียวเลยอะ ดูไม่ทันเลยว่าแบบมีพื้นเปล่า เฮ้ย มีขาโผล่มาได้ไง เอ๊ะ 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 ขึ้นมาได้ไงวะเมื่อกี้ นึกว่าตายไปแล้ว จังหวะปาฏิหาริย์ เฮ้ย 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 ดู กระโดดได้ไงวะ เมื่อกี้เห็นปะครับ มีต้นคริสต์มาสด้วย แล้วประเด็นคือเก็บไม่ได้ แล้วคิดว่าไม่เจอแล้วด้วยไง เหมือนเป็น rare item อะ เพราะว่าตั้งแต่เล่นมานี่แบบ เพิ่งเจอครั้งแรก เสียดายมากเลย เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ เมื่อกี้ประวานป่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไปไปมามาแบบ ก็เริ่มมีตัวอื่นใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย โอเค เกมราคาหมื่นหนึ่งก็ไว้แค่นี้เถอะ พอแล้ว รู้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 กดกดไม่ติด เออจบตอนนั้นแหละก็เก็บตังค์ซื้อตัวละครได้ ตังค์เรามีเท่าไหร่ ไม่เห็นอะไรเลย ตั้งค่าตายคืออะไร แต่เกมมันบั๊กอะเมื่อกี้ผมกดไปแล้วคือแบบ เมื่อกี้มันสั่นแบบเสียงคนตายเนาะ ก็โอเค พอเล่นได้นะ ใครสนใจเนาะก็ เติมเกมสักหมื่นหนึ่ง เออเกมแค่หมื่นเดียวเองครับ คุณก็จะมีเพนกวินสุดน่ารักมากระโดดหย่องๆเล่นได้อ่า จริงๆค่ายนี้ผมก็เล่นไปแล้วสองเกมเนาะ ถ้าเขาไม่ลดราคาเนี่ยก็หมดไปแล้วประมาณ สามหมื่นได้แล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างคุ้มเลย ใครชอบก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย